The next station is Tokyo, JY1. The doors on the left side will open.
รางรถไฟคันที่เราไปโอเอสึ
ซื้อของกินมาแล้ว ตอนนี้ผมอยู่สถานีโตเกียวแล้วนะครับ วันนี้ผม จะเดินทางไปกาล่า ยูซาวะโดยนั่งรถไฟ ชินคันเซ็นไปนะครับ ตอนนี้กำลังมองหาแพลตฟอร์มไม่รู้แพลตฟอร์มอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปดูป้าย บอกแป๊บหนึ่งวันนี้จะไปเล่นหิมะให้หนำใจเลยชีวิตนี้ไม่เคยเห็นหิมะต้องได้เห็น เดี๋ยวดูป้ายกันนะครับ ตอนนี้กาวะ ไปกาล่า ยูซาวะ น่าจะเป็น อันนี้นะครับ403 8 โมงรอบ8 โมง 4 นาที ก็ไม่ใช่ของเรา8 โมง 8 โมงครึ่ง ในตัวเรามัน8 โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาถึงก่อนเวลา เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศ ก่อนขึ้นกัน
新幹線の切符と合わせてご使用ください。
ใช่นี่ก่อน ใช้ตั๋ว JR way pass นะครับสแกนเข้ามาที่ประตูเพื่อจะขึ้นไปนั่งกระบวนชินคันเซ็นข้างบน เดี๋ยวเราไปดูป้ายเวลาอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจ กระบวนที่ผมนั่งนะครับ ผมได้ reserve seat มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะได้นั่งไปตามที่เราเลือกไว้เลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวดูกินกาแฟตอนเช้าเพิ่มพลังกันหน่อยนะครับไม่ได้กินกาแฟมาหลายวันเลย พอไหม เอาวันนี้แล้วกัน มาแล้วกาแฟ กาแฟเพิ่มพลังสักหน่อย ก่อนเดินทางนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นไป รอรถไฟที่แพลตฟอร์มแล้วนะตามที่เขาแจ้งไว้ เดี๋ยวดูว่าใช้ track ที่เท่าไหร่ เป็นชินคันเซ็นนะครับ ทานิกาวะ เป็นทานิกาวะ81น่าจะเป็นอันบนสุดนะเพราะว่าเวลาตรงกัน 8:32 ชื่อขบวนแล้วก็ ขบวน number ชื่อขบวนทานิกาวะ81 Gala Yuzawa ใช่ครับ1 ถึง 4เป็น non reserve ของเราเป็น car number 7 number 7โอ้โห อันนี้ เดี๋ยวเราต้องยืนรอตรงนี้นะเพราะว่าเราได้ reserve seat ไว้เป็นตู้ที่7
2分発、谷川81号ガーラ湯沢行きです。全車両禁煙です。
ไม่รู้ว่าเป็นขบวนนี้หรือเปล่า โอ้เป็นขบวนนี้ไม่ใช่ขบวนที่มี 2ชั้นนี่
この電車は
เรานึกว่าจะเป็นขบวน2ชั้นเหมือนที่เราดู
止まります。Your attention, please.
ไว้นะแต่ว่าไม่ใช่กลายเป็นขบวนธรรมดานะ
The Tanigawa 8 for Gala Yuzawa
พอ Gala Yuzawa
is leaving at 8:32 a.m.
ทานิกาวะ
from track 22.
81ไปกาล่ายูซาวะ
Thank you.
เดี๋ยวเราไปรอขึ้นรถไฟชินคันเซ็นเดี๋ยวผมขึ้นไปทานอาหารเช้าเสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ car 7นะ5 6 7 6D โอเค ถึงแล้วนะครับ อยู่บนชินคันเซ็นเพื่อจะเดินทางไปกาล่า ยูซาวะนะ นะอีกแล้ว <laughs> ติดนะ ตอนนี้อยู่บนรถไฟชินคันเซ็นแล้ว กำลังจะเดินทางไปกาล่า ยูซาวะ นี่ อาหารเช้าของเรานะครับ เดี๋ยวเราแกะดูว่ามีอะไร ที่ผมเลือกมามันจะมีเนื้อวัว กับเนื้อหมูเป็นข้าวหน้าวัวกับข้าวหน้าหมู <laughs> มีสองอย่างในกล่องเดียวนะ อันนี้จะเป็นชุดช้อนตะเกียบเขาที่ให้มา ตะเกียบ โอ้ ไม้จิ้มฟันนี่ก็จะเป็น ผ้าเช็ดมือนะครับ ไปดูกัน โอ้เขาทำตัวล็อกมาให้เลยนะกันกล่องเลื่อนความเป็นญี่ปุ่น เราจะแกะออกก็ สไลด์ออกเลยนะครับ ว้าว นี่มันของปลอมหรือเปล่าเนี่ย โอ้ อันนี้จะเป็นเนื้อ วัว อันนี้เป็นหมูทอดนะครับ และแล้ว ซอสเราก็ติดไปกับพลาสติก <laughs> ว้าว หมูทอดชิ้นเบิ่มๆกับเนื้อวัว ไปกินกัน ชิ้นเบลเลอร์เทอร์นะครับหมูทอดชิ้นใหญ่มาก กินดีอร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอน
นี่เป็นห้องน้ำในรถไฟชินคันเซ็นนะครับ ค่อนข้างสะดวก มือเป็นเซ็นเซอร์ล้างมือนะครับ นี่เป็นในส่วนของห้องน้ำผู้หญิงนะครับ อ่างล้างมือทำความสะอาดฟองสบู่ มีสบู่มีน้ำเปล่ามีเป่าแห้งมาให้เลยนะครับ เป็นอะไรที่ว้าวมาก เป่าผมก็มีนะ โอเค
SOS ボタンを設置しております。緊急事態には SOS ボタンを押して
ถึงตู้ reserve seat แล้วนะครับ ค่ะ จากที่ ถึงขบวนที่เรา reserve seat ไว้แล้วนะครับ
Use a mobile phone, please go to the end section.
ถึงแล้วนะครับ Gala Yuzawa หิมะเต็มเลยนะ สวยจะดีแต่วันนี้ท้องฟ้าไม่เปิด
まもなく
ไม่รู้จะเป็นนักท่องเที่ยวหรือผู้ประสบภัยกันแน่นะครับดูจากท้องฟ้าแล้ว
終点ガーラお忘れ物のないようご支度ください。
เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงสถานีต่อไปกัน
本日もJR 東日本をご利
ตอนนี้ก็ถึงสถานียูซาวะแล้วนะ โอ้ยอากาศหนาวมากเลย เดี๋ยวเราเดินไปซื้อตั๋วกันนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะ อันนี้กำลังขึ้นไปซื้อตั๋วข้างบนสถานีกาล่า ยูซาวะ ทำไมเขาเปิดแอร์แรงจัง เรียบร้อยแป๊ก ไม่มีคนรักคนส่ง ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ย เข้ามาก็ ต้องใช้ตั๋ว JR way pass ในการแตะเข้านะครับ เราจะเข้าไปข้างในกัน ว้า ตอนนี้เราถึงสถานีกาล่า ยูซาวะแล้ว อันนี้เป็น ที่ซื้อตั๋ว เป็น ticket counter นะครับ อันนี้ เสียดายจังไม่เจอ ยูทูบเบอร์ชื่อดังสองท่าน ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราหา staff เพื่อซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ สักครู่เดี๋ยวผมซื้อตั๋วก่อน ผมซื้อบัตรสำหรับขึ้นกอนโดล่าแล้วก็ เล่นสโนว์บอร์ดต่อไปเดี๋ยวผมไป เช่าอุปกรณ์ เช่าอุปกรณ์เล่นสโนว์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวไปหาที่เช่าอุปกรณ์ก่อน ไม่รู้ว่าเขายังให้สแกน ในการเช่าอุปกรณ์อยู่ไหม อ๋อ ต้องสแกนนะครับ นี่ สแกนเพื่อเช่าอุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ต้องทำยังไงกันบ้าง นะครับ สแกน QR code โอเค โอ้เราเปลี่ยนภาษากัน โอ้มีภาษาไทยด้วยนะ เดี๋ยวเราหาที่ กรุณาใส่ชื่อของคุณตามตัวอักษรเท่านั้น เดี๋ยวผมใส่ข้อมูลในการเช่าอุปกรณ์ก่อนนะครับสักครู่เดี๋ยวเจอกันตอนเช่าอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการสแกนเพื่อเช่าอุปกรณ์แล้วนะ ก็มีให้ใส่ชื่อเบอร์โทรอีเมล การเช่ามี คูปองส่วนลดไหมระยะเวลากี่วันในการเช่า แล้วก็ user ที่จะต้องเช่ามีชื่อ อะไรบ้างชื่ออะไรก็เป็นชื่อของผมนะครับแล้วก็อายุ เราก็ติ๊ก อายุแล้วเราก็ติ๊กเป็นผู้ใหญ่นะแล้วก็ เช่าอะไรบ้างอย่างวันนี้ผมเล่นสโนว์บอร์ดก็จะมี การเช่าสโนว์บอร์ด2ชิ้นกับรองเท้านะครับราคา 6,500 เยน แล้วก็จะมีแว่นตา 1,500 เยน หลังจากนั้นก็ใส่ส่วนสูงขนาดรองเท้า อันนี้ผมใส่เป็น ขนาดไซส์ที่ผมเลือกอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 9 UK เป็นเบอร์ 9 นะ โอเค ทีนี้ขนาดสโนว์บอร์ดจะโดนกำหนดไซส์ที่มาตรฐานมาให้ที่แนะนำก็คือ 155 เซนติเมตร เท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าครับ ต่อไป user คนที่ 2 สามารถใส่ชื่อแล้วก็กรอกรายละเอียดที่เราจะเช่าได้เลยนะ แล้วก็ใส่ขนาดไซส์รองเท้า อันนี้ก็เป็นการเช่ารองเท้าบูทนะครับ จากนั้นเราก็จะสร้าง QR code เพื่อไปชำระเงินกันนะครับ กดไปต่อ หลังจากลงทะเบียนเสร็จก็จะได้ QR code มา จ่ายเงินที่ตู้ชำระเงินด้านนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปชำระเงิน แล้วก็ไป เอาอุปกรณ์กัน ไป
レンタル予約のバーコードをスキャンしてください。よろしければ、お会計ボタンを押してください。お支払い方法を選択し、現金をお入れください。入れ終わりましたら、確定ボタンを押してください。
เดี๋ยวเราไปรับอุปกรณ์กันนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเช่าอุปกรณ์ ไปรับอุปกรณ์กันนะครับ หลังจากที่จ่ายเงินไปแล้ว โอเค this way นะ เดี๋ยวเช่าอุปกรณ์เสร็จเดี๋ยวเราไปเจอกัน ครับผม
โอเค finish <laughs> ยินดีด้วยนะเอกวิทย์คุณได้เล่นสโนว์บอร์ดแล้วจ้า
อยากได้เสื้อสีดำอ่ะเขาไม่ให้
ไม่ได้ โอเค
ทำไมหิมะมันสวยขนาดนี้ หิมะฟูมาก ใบเท่าไหร่วะเนี่ย สโนว์บอร์ดเนี่ย
ว่าใช่
ถึง Gala Yuzawa แล้วนะ ว้าว
เหมือนหิมะตกใช่ป่ะ ใบปลอยป่ะ
ฝนตกหรือเปล่า
ใช่ไหมฝนหรือหิมะ
ด้านขวาจะเป็น ลิฟต์สำหรับเล่นบอร์ดสไลด์ลงมานะ น้องเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนไป
อยากเล่นอยู่นะ ดูแลตัวเองนะ
ทันไหมเนี่ย
<laughs> ดูแลตัวเอง
วันนี้ต้องมาเล่นคนเดียวนะไม่มีใครเล่นด้วยอีกคนนึงก็ทำดั้งแม้อดเลย เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน
อันนี้เรา
ช่วยจำนะพี่วางอันนี้ไว้อันที่สองนะ
นี่ไง155-265
แบตพื้น
เอออย่างนั้นแหละ เออ ขอ
โอ้มาถึงแล้วนะ ได้เข้ามาเล่นพิธีอันนี้เป็นลิฟต์ฝั่ง beginner นะครับ โอ้ โอ้ ยังเหนื่อยเลย ซ้อมแต่ทรายหลังบ้านไม่ได้มาซ้อมหิมะอย่างเงี้ย โอ้ โอ้ <laughs> เทค ตอนนี้อยู่บนรถไฟชินคันเซ็นแล้วนะครับกำลังจะกลับไปที่อากิฮาบาระละวันนี้ไปเล่นสโนว์บอร์ดยากมากเลยนะครับลื่นลื่นยิ่งกว่าลื่นอีกไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับตอนแรกผมก็คิดว่ามันง่ายแต่พอไปเล่นเข้าจริงปุ๊บโอ้โห แค่โค้งเดียวผมก็ล้มเป็นสิบสิบรอบละทั้งล้มหน้าล้มหลังโอ้ยสะบักสะบอมไปหมดทั้งเหนื่อยทั้งยากนะครับถ้าใครจะมาเล่นแนะนำต้องมีเพื่อนหรือครูฝึกมาช่วยนะจะเล่นเป็นเร็วขึ้นสำหรับผมไม่มีใครมาช่วยสอนนะเป็น beginner เลยยากยากจริงๆตอนนี้อยู่บนชินคันเซ็นแล้วเดี๋ยวกำลังจะกลับแล้วนะรอดูว่าตอนเย็นนี้จะไปกินอะไรนะเดี๋ยวผมของไป drop ไปที่ห้องก่อนเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินตอนกลางคืนพอดีแถวนั้นหาข้อมูลมาใน Google ว่ามีร้านข้าวราเมงราคาถูกด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นร้านไหน
อันนี้เนาะ
อันนี้สั่งเมนูอะไรเนี่ย
เมนูอันนี้มันเขียนว่าเป็นไก่อะ นะ อันนั้นก็
ไก่
กดอันนี้ไปแล้วก็
ไหนจะกินอันบน
อันบนด้วย
Big ยากิเชอรี่เหรออ๋อ chicken อันใหญ่
อันนี้มันเหมือนมีให้ติ๊กว่าเธอ ไม่ต้องเนาะ
ไม่รู้มันติ๊กอะไรอ่ะ
อันนี้ติ๊กเข้าตะกร้าไป อันนี้ทาโกหรือเปล่า ทาโกหรือเปล่า
ไม่ใช่น่าจะเป็นเต้าหู้ทอดวะ
ข้าวผัด ข้าวผัดกระเทียมดำ
อันนี้ก็น่ากินนะ ให้น้องน้องแค่สองอย่าง
ลองสั่งอาหารในร้านญี่ปุ่นเมนูเขาให้แบบสแกนเอานะครับไฮเทคจริงๆเลยญี่ปุ่นนะ
บอกว่าไม่มาหน้าหนาวแล้ว <laughs> มาซากุระ
ออเดอร์เรียบร้อยนะครับตอนนี้รอดูอาหารว่าอาหารตรงตามที่เราสั่งหรือไม่ครับร้านนี้เป็นร้านกับแกล้มไม่มีข้าวนะเป็นกับแกล้มนั่งดื่ม คนญี่ปุ่นที่เลิกงานมาเต็มร้านเลยมานั่งสังสรรค์กัน กินอาหารกินกับแกล้มกินเบียร์กัน เดี๋ยวเรารอดูอาหารนะครับ ถ้าว่าหมด รถก็จะหยุดทันที ตอนนี้เราก็มาถึงหอระฆังโทนิโนคาเนะแล้วนะครับขนมปัง อ๋อ อะไรนะ